Wu Feiyan ดวงตาของเย่เฉินเบิกกว้าง วีรบุรุษผู้ทำลายล้างราชวงศ์ชิงเป็นผู้หญิงงั้นหรือ ใช่ Lin Wan'er ยักหน้าและพูดพร้อมกัดฟันว่า ไม่ใช่แค่ผู้หญิงเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้หญิงที่เลวทรามที่สุดในโลกนี้ด้วย เย่เชนถามด้วยความประหลาดใจ เธอเป็นน้องสาวของพี่ชายของบิดาคุณ ดังนั้นเธอจึงมีชีวิตอยู่ถึงสามหรือสี่ร้อยปีไม่ใช่หรือ Lin Wan'er คิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่า ดับเบิลยู เฟย่านอายุน้อยกว่าพ่อของฉันหนึ่งปีแก่กว่าฉันยี่สิบสามปีและตอนนี้อายุสี่ร้อยปี เย่เฉินกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นเธอควรจะกินยาสีเขียวนิรันดร์ด้วยหรือไม่ แน่นอน Lin Wan'er พูดด้วยอารมณ์ Eternal Green Pill เป็นปรมาจารย์ร่วมกันของพ่อฉันและ ดับเบิลยู เฟย่านก่อนกำหนดเดิมทีย่าที่เหลือให้พวกเขาคนละหนึ่งเม็ด ฉันหวังว่าพวกเขาจะสามารถดำเนินการต่อได้ เพื่อต่อสู้กับราชวงศ์ชิง นอกจากยาเม็ดสีเขียวนิรันดร์หนึ่งเม็ดสำหรับแต่ละคนแล้ว นายท่านยังมอบแหวนในมือนายน้อยให้พ่อของข้าด้วยและขอให้พ่อของข้ารักษามันให้ปลอดภัย วันหนึ่งเมื่อโอกาสมาถึงเจ้าจะสามารถได้รับ สูตรยาและแบบฝึกหัดที่เขาทิ้งไว้ ว่ากันว่ามีความลึกลับของการมีชีวิตอยู่พันปี แต่ข้าไม่คาดคิดว่าหลังจากอาจารย์ขับรถเครน จู่ๆ Wu Feiyan ก็เคลื่อนไหวกระทันหันเพื่อทำร้ายพ่อของข้าอย่างรุนแรง และต้องการเอาแหวนของบิดาข้าและยาเม็ดสีเขียวนิรันดร์ไป ในช่วงเวลาวิกฤตแหวนได้ส่งพ่อมาหาฉันและพ่อก็มอบยารักษาหัวใจที่กระจายไปด้วยเลือดให้กับฉัน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ Lin Wan'er ก็ถอนหายใจปรับอารมณ์ของเธอและพูดว่าฉันควรเริ่มพูดคุยกับคุณโดยละเอียดตั้งแต่ตอนที่ก่อตั้งโพอิงโซไซตี้เป็นครั้งแรกมิฉะนั้นฉันเกรงว่าคุณจะทำไม่ได้เข้าใจไหม เย่เชนพยักหน้าและรีบพูดว่าโปรดบอกฉัน Lin Wan'er จิบชาและพูดอย่างฉะฉานว่าลินฮงเงินพ่อของฉันเกิดในปีที่สองของเทียงกี้ซึ่งเป็นปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ในปฏิทินเกรกอเรียนเช่นกัน ตระกูลหลินมีความภักดีและเป็นคนดีมาหลายชั่วอายุคนนับตั้งแต่ก่อตั้งราชวงศ์หมิงบรรพบุรุษของตระกูลลินทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ในจินลิ่งก่อนจากนั้นย้ายไปยันจิงกับเฉิงสุและครอบครัวของเขา ช่วงปลายราชวงศ์หมิงที่ขันทีเรืองอำนาจและสถานการณ์ปัจจุบันปั่นป่วนฐานะของครอบครัวหลินค่อยๆตกต่ำลงเมื่อพ่อของฉันเป็นผู้ใหญ่และแต่งงานกับแม่ของฉันตระกูลหลินไม่มีตำแหน่งอย่างเป็นทางการอีกต่อไป เดิมทีพ่อของฉันเป็นเพียงนักวิชาการ เขาต้องการได้รับชื่อเสียงและหวังว่าจะมีโอกาสฟื้นฟูธุรกิจตระกูลหลินอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามหลังจากที่กองทัพชิงเข้าศุลกากร พ่อของฉันก็เข้าร่วมกองทัพ เปลี่ยนชื่อเป็นหลินจูลู่และร่วมก่อตั้งราชวงศ์ชิงกับ ดับเบิลยู เฟยังรีบกลับจากด้านในผ่านไปยังด้านนอกผ่าน ดับเบิลยู เฟยังมาจากลายโอดงและเขาเป็นญาติห่างๆกับคนทรยศอย่าง ดับเบิลยู ซานกุยแต่เพราะเขาไม่ละอายใจกับการที่ ดับเบิลยู ซานกุยทรยศต่อประเทศและแสวงหาเกียรติยศ เขาจึงมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับราชวงศ์ชิงและฟื้นฟูราชวงศ์หมิง ราชวงศ์ ดับเบิลยู เฟย่านควรจะอายุ สิบเก้า ปีในปีนั้นและเธอยังเข้าร่วมโพอิงโซไซตี้กับ ดับเบิลยู เฟยังพี่ชายของเธอด้วย ตั้งแต่นั้นมาพ่อของฉันก็พาแม่ของฉันเดินทางไปทั่วเพื่อต่อสู้กับกองทัพชิง ตอนผมเกิดแม่ผมพเนจรกับพ่อมาตลอดสภาพก็ย่ำแย่มีปัญหาสุขภาพหลายอย่างแม่เสียชีวิตก่อนผมอายุหนึ่งเดือน ขณะนั้นสงครามแนวหน้ากำลังตึงเครียด ดังนั้นผมจึงพ่อส่งฉันไปยูนนานตอนใต้บ้านคุณย่า ฉันเติบโตในยูนนานตอนใต้ ในปีที่สี่ของปฏิทินหยงหลี่ซึ่งตรงกับปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ตามปฏิทินเกรกอเรียนกองทัพชิงเดินทางลงใต้เพื่อโจมตีหูกวง และกองทัพหนานหมิงก็ถอยร่นอย่างต่อเนื่อง โปชิงฮุยที่ต่อสู้กับหนานหมิงก็ประสบความสูญเสียอย่างหนักเช่นกัน พี่ชายที่ดีของพ่อฉันอูเฟยหยางเสียชีวิตในการสู้รบที่หูกวงในปีนั้น ก่อนที่ ดับเบิลยู เฟยังจะเสียชีวิตเขาฝากน้องสาวของเขาให้ ดับเบิลยู เฟย่านอยู่กับพ่อของฉันแต่พ่อของฉันและคนอื่นๆก็ถูกล้อมโดยกองทัพคิง ในเวลานั้นและพวกเขาไม่มีที่ให้หลบหนีเมื่อไม่มีที่ไป พ่อของฉันจึงต้องพา ดับเบิลยู เฟย่านไปซ่อนที่ภูเขาชิวันดา ทั้งสองเกือบตายในภูเขาร้อยพันลูกแต่โชคดีที่พวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากพระที่อาศัยอยู่อย่างสันโดษในหุบเขาร้อยพันลูก พระภิกษุสงฆ์ก็เป็นชาวจีนฮั่นเหมือนกัน เห็นท่านทั้งสองถูกพวกตาตาและทหารไล่ฆ่า ก็สงสารท่านจึงรับท่านทั้งสองเป็นศิษย์และฝากไว้ฝึกที่ภูเขาร้อยพัน ในปีที่สิบสองของปฏิทินหยงหลี่ซึ่งตรงกับปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ในปฏิทินเกรกอเรียนด้วยกองทัพชิงโจมตีมณฑลยูนนานและกุ้ยโจวจากหลายทิศทางและราชวงศ์หมิงตอนใต้ก็ตกอยู่ในอันตรายพ่อของฉันกับอูเฟยยานออกจากภูเขาเพื่อไป ต่อสู้กับราชวงศ์ชิงทางตอนใต้ของยูนนาน เป็นเพียงว่าความสามารถของทั้งสองมีจำกัดในเวลานั้นกองทัพชิงแข็งแกร่งและแข็งแกร่งและมีชาวฮั่นจำนวนมากรวมถึงวูซานกุ้ยที่ช่วยจักรพรรดิข่มเหงจักรพรรดิพวกเขาจึงแตกสลายผ่านทางตอนใต้ของยูนนาน ในปีหน้าโศกนาฏกรรมหมิงใต้ที่คนรุ่นหลังกล่าวขานกันในครั้งนั้น ในอีกสองปีข้างหน้าบิดาของข้ากับ Wu Feiyan ได้คัดเลือกผู้ชอบธรรมบางคนซึ่งมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับราชวงศ์ชิงและฟื้นฟูราชวงศ์หมิงอีกครั้งพวกเขาต่อสู้กับกองทัพชิงแต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็อ่อนแอและ ไม่สามารถเปลี่ยนจังหวะของการรวมกันทีละน้อยของกองทัพชิงได้ ในปีที่สิบหกแห่งยงหลี่ซึ่งตรงกับปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ในปฏิทินเกรกอเรียนด้วยผู้ทรยศ ดับเบิลยู ซานกุยได้สังหารจักรพรรดิยงลี่ทางตอนใต้ของยูนนานพ่อของฉันเสียใจอย่างมากเขาร่วมกับ ดับเบิลยู เฟย่าน เขานำคนชอบธรรมจากราชวงศ์ชิงไปสังหาร ดับเบิลยู ซานกุยและล้มเหลว เขาและ ดับเบิลยู เฟย่านถูกตามล่าโดยกองทหารคิงนับหมื่นและในเวลานั้นแผ่นดินใหญ่ทั้งหมดถูกยึดครองโดยรัฐบาลคิงด้วยความสิ้นหวังทั้งสองวางแผนที่จะไปไต้หวันและเข้าร่วมกับเจิ้งเชนกง เพื่อต่อสู้กับราชวงศ์ชิงต่อไป โดยไม่คาดคิดหลังจากที่ทั้งสองออกเดินทางได้ไม่นานข่าวการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของเจิ้งกงก็มาถึง ทั้งสองสิ้นหวังจริงๆ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องกลับไปที่สือวานต้าซาน ตามหาเจ้านายของพวกเขา และต้องการที่จะล่าถอยไปอีก สองสาม ปี หลีกเลี่ยงไฟแก๊สและประการที่สองคุณสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งของคุณ อย่างไรก็ตามในปีที่สองหลังจากกลับมาที่ชิวันแดชานนั่นคือในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม ตามปฏิทินเกรกอเรียนชิกองรู้สึกว่าเวลาของเขาใกล้เข้ามาแล้ว เขาจัดงานศพของตัวเองและมอบยาเม็ดสีเขียวนิรันดร์สองเม็ดให้กับพ่อของฉันและ ดับเบิลยู เฟย่านหวังว่าพวกเขาจะได้อยู่ด้วยกันในวันหนึ่งฟูฮันพีเพิลแม่น้ำและภูเขา เมื่อพูดอย่างนั้น Lin Wan'er ก็ถอนหายใจด้วยท่าทางโกรธและเศร้าโศก เย่เฉินเห็นว่าเธอหยุดพูดเขาจึงถามอย่างไม่แน่ใจ Wu Feiyan ทะเลาะกับพ่อของคุณมาหลายปีแล้วและเขาต้องการที่จะฆ่าพ่อของคุณเพียงเพราะยาเม็ดหนึ่ง Lin Wan'er เม้มปากของเธอส่ายหัวและพูดว่า นั่นไม่เป็นความจริง ดับเบิลยู เฟย่านรักพ่อของฉันอย่างสุดซึ้งเสมอแต่พ่อของฉันไม่เคยลืมแม่ของฉันในหัวใจของเขาและไม่มีความรักต่อเธอดังนั้นเขาจึงมีเสมอปฏิเสธเธอเป็นพันไมล์ หลังจากที่ทั้งสองได้รับยาเม็ดเขียวนิรันดร์แล้วอาจารย์ก็ขับรถไปทางตะวันตกของเหอซี่หลังจากทั้งสองตกลงเรื่องของท่านอาจารย์แล้ว Wu Feiyan ก็รับยาเม็ดเขียวนิรันดร์ และเสนอให้พ่อของฉันล้มเลิกแผนการที่จะต่อสู้กับราชวงศ์ชิงราชวงศ์และฟื้นฟูราชวงศ์หมิงอยู่ด้วยกัน ทั้งสองเป็นคู่หูของเทพเจ้าและอมตะเป็นเวลาห้าร้อยปี แต่พ่อของฉันปฏิเสธอีกครั้งและดุว่าเธอลืมความเกลียดชังของประเทศและครอบครัวและเสียใจที่พี่ชายที่ตายไปแล้วของเธอและทั้งสองก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน พ่อของฉันไม่ต้องการทิ้งฉันและอยู่คนเดียวเป็นเวลาห้าร้อยปีและเขาไม่ต้องการละทิ้งความรู้สึกต่อต้านราชวงศ์ชิงและราชวงศ์หมิงของครอบครัวและประเทศของเขาดังนั้นเขาจึงบอก ดับเบิลยู เฟย่านสามประเด็นประการแรก เขาจะไม่แต่งงานอีกในชีวิตนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าข้อสามออกไปต่อสู้กับราชสำนักชิงให้ถึงตาย Wu Feiyan อาจรู้สึกอับอายอย่างมากเมื่อเห็นว่าพ่อของเธอไม่ต้องการอยู่กับเธอตลอดไปเธอจึงต้องการเอาเม็ดยาสีเขียวตลอดกาลของพ่อเธอและแหวนที่เจ้านายของเธอทิ้งไว้ดังนั้นเธอจึงทำร้ายพ่อของเธอในทันใด เมื่อพ่อของฉันได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาถูกส่งไปยังทางตอนใต้ของยูนนานทันทีโดยแหวนจากชิวันแดชานหลังจากหลอกให้ฉันกินยา Everlasting Green Pill เขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฉันฟัง เย่เฉินตกใจมากไม่น่าแปลกใจที่ชายผู้อยู่บนบัลลังก์แห่งจิตวิญญาณมีชื่อว่าหลินจูลู่เขากลายเป็นวีรบุรุษของชาติอย่างเต็มตัว และเขาไม่เคยลืมความตั้งใจเดิมของเขาที่มีต่อครอบครัวและประเทศชาติในชีวิตของเขา และเขาก็ไม่ได้ลังเลที่จะเผชิญกับการล่อลวงให้มีอายุยืนยาวห้าร้อยปีหวั่นไหวลักษณะเช่นนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นนักบุญ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เย่เฉินจึงถามเธอ Wu Feiyan รู้ว่าคุณกินยาเม็ดเอเวอร์กรีนแต่ไล่ตามคุณไปทุกที่เป็นเพราะแหวนในมือฉันหรือเปล่า ใช่ Lin Wan'er พยักหน้าสิ่งที่ ดับเบิลยู เฟย่านต้องการมากที่สุดคือแหวนวงนี้เพราะอาจารย์บอกพ่อของฉันก่อนหน้านี้ว่าไม่ว่าจะกินยา Everlasting Green Pill มากแค่ไหน ก็สามารถทำให้คนอายุยืนได้ถึงห้าร้อยปีเท่านั้นเก่า ถ้าคุณต้องการมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น คุณต้องมียาอีกเม็ดหนึ่ง ชื่อว่ายาไปจวนเฉียนหุย ยาไปจวนเฉียนหุยสามารถยืดอายุขัยของคนเป็นพันปี และสูตรของยาไปจวนเฉียนหุยมันอาจจะซ่อนอยู่ในวงแหวนนี้ก็ได้ สิ่งที่น่าสนใจคือ Eternal Evergreen และ Hundred Ten Thousand Return เป็นสองขั้นตอนที่เสริมซึ่งกันและกัน Eternal Evergreen Pill รับประกันใน ห้าร้อย ปีแรกและ Hundred Ten Thousand Return แดน รับประกันใน ห้าร้อย ปีถัดไปมันไม่มีประโยชน์ หลังจากพูดจบ Lin Wan'er ก็พูดอีกครั้ง ครอบครัวของฉันยังบอกคุณในตอนนี้ว่าแม้ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ได้อีก ห้าร้อย ปีหลังจากกินยา Eternal Green Pill ในช่วงร้อยปีที่ผ่านมาร่างกายของคุณจะไม่สามารถคงความเป็นหนุ่มสาวได้อีกต่อไป ตลอดไป Wu Feiyan มีอายุ สี่ร้อย ปีแล้ว ถ้าเธอไม่ได้รับยาร้อยผลัดพันคืน อายุขัยของเธอจะเหลือเพียง หนึ่งร้อย ปีเท่านั้น และในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเธอจะกลายเป็นหญิงชราที่เติบโต เก่า ถ้าเธอสามารถรับยาร้อยผลัดพันคืนได้ก่อนหน้านั้น เธอสามารถมีชีวิตอยู่ได้อีก ห้าร้อย ปีในสถานะปัจจุบันของเธอ นั่นเป็นเหตุผลที่เธอแทบรอไม่ไหวที่จะตามหาตระกูลทาสและหาแหวนวงนี้ ดวงตาของเย่เชนเบิกกว้าง มียาเม็ดแบบนี้ในโลกที่ทำให้คนอายุยืนนับพันปีได้จริงหรือ ใช่ Lin Wan'er ยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างจริงจัง อาจารย์เขามีอายุยืนยาวถึงพันปีจริงๆ เขาเกิดในปีที่หนึ่งของทางลินเด้ซึ่งเป็นปี หกร้อยหกสิบสี่ ในปฏิทินเกรกอเรียนและปีของเขา ความตายคือปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม ตามปฏิทินเกรกอเรียนปีไม่มากไม่น้อย หนึ่งพัน ปีเต็ม ปีแรกของลินเด้ เมื่อได้ยินเช่นนี้เย่เฉินกอดไม่ได้ที่จะพึมพำ ทำไมปีแรกของลินเด้ถึงฟังดูคุ้นๆจัง Lin Wan'er ยิ้มเล็กน้อย เมื่อ เอ็กเชอร์คุณเรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้ดีมากตอนเรียนหรือเปล่า ไม่ เย่เฉินขมวดคิ้วและส่ายหัวเล็กน้อย ในปีแรกของลินเด้ฉันดูเหมือนจะเพิ่งได้ยินเกี่ยวกับช่วงเวลานี้เมื่อไม่นานมานี้ ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงบางสิ่งและโพล่งออกมาอย่างตื่นเต้น คุณหลินนายที่คุณพูดถึงชื่อเมิ่งฉางเซิงคือใคร